ครูบาไม่ได้ดูถูกตำรานะอาศัยตำราเพื่อเข้าไปถึงสิ่งที่ตำรานั้น ต้องการ ในตำรานั้นมันไม่มีอะไรรู้ไหม ไม่มีผลไง ในตำรานั้นมันไม่มีรสชาติมันจะต่างจากตำราอาหารตรงไหน เราโยนตำราอาหารให้เล่มหนึ่งนี่เอ้านี่เอาไปเปิดดูซิไปอ่านดูซิ ต้มไก่มันต้มยังไง อ่าท่องได้หมดเลยว่าตั้งเปิดไฟกี่องศาใส่อันนี้กี่กรัมกี่กรัมกี่กรัมในตำราอาหารนั้นบอกละเอียดยิบ แต่ในตำรานั้นไม่มีอะไรรู้ไหม ไม่มีรสชาติ ของอาหารไม่มีคุณประโยชน์ของอาหาร เข้าใจไหม จะเกิดคุณประโยชน์และรสชาติของอาหารก็ต่อเมื่อ เอาสิ่งที่รู้จากตำรามาลงมือปฏิบัติเท่านั้น จึงจะเกิดเป็นผล ตำราเป็นการเรียนรู้ ปฏิบัติ เป็นการแสวงหา เป็นการสร้างเหตุเพื่อเข้าถึงผล สิ่งเหล่านี้ขาดจากกันไม่ได้